สวัสดีค่ะศรีลักษณ์มาแชร์เรื่องสำคัญค่ะ เรื่องสำคัญถ้าคุณเป็นนักขาย หรือคุณกำลังขายของอะไรบางอย่าง ให้กับลูกค้า ลูกค้าคุณมีสี่ประเภทนะคะ ลองวิลูกค้าของคุณนะคะ ประเภทที่หนึ่งนะคะ เป็นลูกค้าที่ซื้อถึงเรื่องราคาเป็นหลัก ลูกค้าที่คิดถึงเรื่องราคาเป็นหลัก เขาจะไม่ใช่แฟนตัวยงของคุณนะคะ เขาพร้อมที่จะไปจากคุณได้ตลอดเวลาถ้าสินค้าตัวไหน ราคาต่ำกว่า ลูกค้ากลุ่มนี้นะคะ เป็นกลุ่ม community คือเขาจะไม่ไม่ภักดีกับใครคนใดคนหนึ่งนะคะ นี่ลูกค้ากลุ่มแรก คือใช้ราคาเป็นตัวเกณฑ์ตัดสินนะคะ คุณก็ลองดูนะคะว่าถ้าลูกค้ากลุ่มนี้ในสินในร้านของคุณ คุณจะติดต่อเขายังไง กลุ่มที่สองค่ะ กลุ่มที่สองคือ first time buyer คือลูกค้าที่เพิ่งมาซื้อครั้งแรก ลูกค้าที่เพิ่งมาซื้อครั้งแรกนะคะ เขาจะมีความคาดหวังในสินค้าของเรา มีความคาดหวังบางอย่างอาจจะแบบสินค้าต้องดี การบริการต้องดีนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องทำเลยคือ เพิ่มสร้างคุณค่าอย่างมหาศาลเข้าไปในสินค้าของคุณ อาจจะเป็นแถม อาจจะเป็นการดูแลหลังการขายให้ลูกค้าไว้ใจ ให้ลูกค้าได้ใจเรานะคะ ถ้าเขาเริ่มที่จะ request หรือสนใจขออะไรบางอย่าง ให้เราช่วยแก้ไข เราจะต้องช่วยเขา แก้ปัญหาเขานะคะ แล้วเขาจะเป็นลูกค้าซื้อซ้ำ อันนี้เหมาะกับคนที่ทำธุรกิจแบบเครือข่ายนะคะ ของออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำ อันนี้สำคัญนะคะสำหรับลูกค้ากลุ่มที่สองอ่ะ มาดูกลุ่มที่สามค่ะ กลุ่มที่สามคือ loyalty ลูกค้าที่สนิทแล้วนะคะ และเขาก็จะแนะนำคนอื่นมาให้เรานะคะ เขาจะก็เรียกอะไรนะ เราจะต้องเซอร์ไพรส์เขาหน่อยนะคะ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้ากลุ่มนี้ ลูกค้ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่คุณต้องรักษาไว้ เพราะเราสนิทกันอาจจะเป็นเพื่อนกันอ่ะ เราบริการดี สินค้าดี ประทับใจ เขาจะเริ่มแนะนำคนอื่นให้ ลูกค้ากลุ่มนี้คุณต้องเก็บไว้ดีๆนะคะอ่ะ มาดูกลุ่มที่สี่ มาดูกลุ่มที่สี่นะคะ Missionary Missionary คือเป็นกลุ่มลูกค้าที่สาวกของคุณเลยค่ะ เป็นสาวกของคุณว่าคุณจะขายอะไร คุณจะไปทำแบรนด์ไหน เขาก็ยังไปกับคุณ เขาจะซื้อกับคุณ เพราะเขาซื้อ เพราะคุณ คุณคือแบรนด์ คุณคือคนที่เขาไว้วางใจ สินค้าที่คุณขาย เขาจะช่วยบอกต่อ เขาจะเป็นสาวกของคุณเป็นลูกค้าพิเศษเลยนะคะ ถ้าวันนี้นะคะ คุณสามารถช่วยแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้ บริการดี ลูกค้าจะเป็นลูกค้าที่ถาวรของคุณ ถ้าหากว่าคุณไม่กล้าที่จะขายสินค้ากับลูกค้าชั้นดี ลูกค้าที่เป็นเพื่อนสนิทของคุณ แสดงว่าคุณน่ะนึกถึงแต่ตัวเอง คุณคิดถึงแต่ตัวเอง แต่คุณไม่คิดถึงเขา เพราะเมื่อมีสิ่งดีๆ คุณต้องนึกถึงเขาถูกไหมคะ อ่ะ เขาบอกว่า กฎสำคัญเลยนะคะสำหรับคนที่ขายหรือลูกหรือว่าคนทำเครือข่าย การกลับไปหาลูกค้าเก่าๆ มักจะง่ายกว่าการหาลูกค้าใหม่ๆนะคะ ลูกค้าเก่าที่เขาไว้ใจเราแล้ว กลับไปหาเขา เขายังคงเชื่อใจเรา มันง่ายกว่าที่คุณจะหาลูกค้าใหม่ แล้วทำให้เขาเชื่อใจใหม่ วันนี้ลองกลับไปวิเคราะห์ลูกค้าตัวเองนะคะว่า มีใครอยู่ในกลุ่มไหน เราสมควรจะดูแลลูกค้ากลุ่มไหน แค่ไหนขอบเขตแค่ไหน วันนี้ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้โค้ชศรีลักษณ์นะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามใน YouTube ด้วยค่ะ วันนี้โค้ชศรีลักษณ์ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ